เขาเพิ่งมาส่งเนาะ
ใช่ เราก็จะมาแกะกล่อง รถเข็นเด็กที่เราสั่งออนไลน์ไปเนาะของ
ใช่
Babylo Origin Travel System
ที่อุ้มเด็กออกจาก
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลที่นั่งของเด็กอ่ะ
ไว้ในรถมันใส่ได้3แบบ
ผมใส่แพมเพิร์สใส่นมใส่กระเป๋าเนาะ แล้วเด็กก็จะนั่งอยู่ในนี้
ตรงนี้เราสามารถส่องดูเขาได้เวลาเขานอนอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวรอให้ลูกออกก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้เราจะมาสั่งของออนไลน์คือรถเข็นลูก
ใช่ วันนี้เราจะมาสั่งรถเข็นลูกทางร้านทางเว็บไซต์
ใช่
ของ Smith Toy แบบนี้นะ
สมิธทอยนี่
เราก็จะมาสั่งในนี้ให้ดูกัน เพราะว่า
ช่วงโควิดเนาะเพราะว่าทางนี้เขาไม่ให้แบบไปดูอะ
ใช่ตอน
แต่เราไปดูก่อนช่วงหนึ่งไว้แล้วเนาะ
ก่อนที่เขาจะล็อกดาวน์รอบ2 เราไปเข้าไปดูที่ร้านแล้วไปดูของจริงแล้ว
อืม อืม
แต่เราไม่เอากลับมาไม่ได้เนาะ
อืม
เพราะว่ากล่องมันใหญ่มาก
เออ เอามันใหญ่ แล้วคราวเนี้ยตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าจะทำวิดีโอเนาะ ไปดูไว้ก่อนเฉยๆแล้วคราวเนี้ยจะกลับไปปุ๊บล็อกดาวน์ปิด
ใช่ ใช่
ทั้งประเทศละ
ใช่ล็อก ตอนนี้ล็อกดาวน์รอบ2ก็เลยต้องมาสั่งออนไลน์กัน
เออ สั่งออนไลน์แทน เราก็จะสั่งออนไลน์แล้วก็เขามาส่ง
รอของมาแล้วเราก็จะมาแกะกล่องกันว่า
รอเขามาส่ง แต่ตอนนี้เราจะมาสั่งดูว่าเป็นยังไงเนาะว่ามันสั่งยังไงอะไรยังไง
เป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ลองไปสั่งออนไลน์กันเลยนะคะ
ใช่
ว่าจะได้ของกี่วันแล้วของจะมาตรงตามที่เราต้องการไหมโอเคเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองไปสั่งกันดูดีกว่า
โอเค
แล้วว่ากี่วันถึงจะมาโอเค
โอเค ของ smithtoy.com นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราเข้ามา
อืม
แล้วเราก็ไปตรงตอนนี้ของลดเยอะมากเลยนะเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยของเล่นเด็กอะไรเงี้ยลดเยอะมากแต่เราจะไปดูรถเข็นกัน
เออ
Travel system
อืม
นี่นะอ่ะพอเข้ามา
อืม อืมและช่วงนี้มันเป็นเซลล์ด้วยเนาะ
ใช่ตอนนี้
มันเป็นเซลล์มันลดมันเป็นมาเลย
ลดเยอะเหมือนกันนะอันที่เราจะเอาก็คือ
นะ เนี่ยมันมีเยอะมากเลยเนี่ยบางอันก็ลดบางอันก็ไม่ลดนะเห็นปะเราก็ดูแบบที่เราชอบนะอืม
ใช่มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคาแต่อันที่เราจะเอาก็คือตัวนี้
อืม
Origin by Babylo
อ่า จากราคาเต็มอยู่259นะ
259ลดเหลือ229นะตอนนี้
อืม
ตัวนี้เราไปดูที่ร้านมาแล้วได้เห็นของจริงแล้ว
ใช่แต่เราไม่ได้อัดวิดีโอนะ
ใช่เราไม่ได้ไปดู
เออเพราะว่าช่วงนั้นเราไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปนะก็เลยไม่ได้เก็บวิดีโอไว้ถ่ายรูปไว้
ตอนนี้ก็เป็นรถเข็นที่มีคาร์ซีทมาด้วยตามรูปเลยนะ
อืม
เขาก็จะมีรูปให้เราเลื่อนดูได้นะเนี่ยปรับแบบนี้
อืม แต่ที่เรามาสั่งออนไลน์เนี่ยเพราะว่าเราเคยไปดูมาแล้วไงว่ามาเออมันดีเว้ยการแข็งแรงทนทานมันก็ถือว่าดีระดับหนึ่งเนาะ
ใช่มันก็สมกับราคาเนาะ
เออสมราคา
ไม่แพงมากเกินไป
ถ้าเป็นเมืองไทยก็เกือบหมื่น9,000กว่าบาทใช่ไหม
เป็นราคาที่ซื้อได้
อืม
ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ200 กว่าบาทเอง
อืม
นั่นแหละแล้วก็ในเพจนี้มันก็จะมี รายละเอียดของสินค้าเนาะตัวนี้ก็อย่างที่บอก
อืม อืม
ใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุจนถึงน้ำหนัก15 กิโลกรัมเลยก็ประมาณ 2 ขวบจนเดินได้แหละ
อืม 3-4 ขวบอะไรอืม
นั่นแหละโอเคเราก็จะ
มาสั่งซื้อกัน
สั่งกด Home Delivery เนาะมาส่งที่บ้านเพิ่มในตะกร้า
อืม อืม
แล้วก็ check out นี่เนาะแล้วก็
อืม
ตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะก็คือตรงนี้ยี่ห้อนี้ราคานี้มาส่งที่บ้านนะเนี่ยเขาบอกว่ามาส่งประมาณ
อืม อืม 1 ถึง 3 วัน
1-3วันโอเค
อืม
นะแล้วก็ check out
อันนี้ก็เป็นค่าเงินยูโรนะ
ใช่ค่าเงิน
แต่อันนี้เราก็จะหักผ่านบัตร
ใช่แล้วก็มากรอกรายละเอียดของเราเนาะพวกที่อยู่แล้วก็
เออ อืม
หักทางบัตรแล้วก็กดสั่งกัน
เนี่ยอืมแล้วคราวนี้เราก็สั่งไว้เลยเดี๋ยวเราดูตอนแกะกล่องรีวิวดีกว่านะว่าเขาจะมาส่งตอนไหนเนาะ
แกะกล่องของมา
ใช่ เดี๋ยวไปดูของมาอีกทีนึงเนาะ
ก่อนเออ โอเค
ว่าจะเป็นยังไง
นะของมาส่งแล้ว ฮะ ใช่ thank you
Yeah, thank you.
Okay.
ส่งแล้ว ฝากกดไลค์
กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากช่องของเรา
ฝากช่องของเรา
NP Lifestyle ด้วยนะคะ
NP Lifestyle ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็เขาเพิ่งมาส่งเนาะ
ใช่ เราก็จะมาแกะกล่อง รถเข็นเด็กที่เราสั่งออนไลน์ไปเนาะแล้วก็ของก็เพิ่งมาวันนี้
ใช่ กี่วันประมาณกี่วัน
3 วัน
3 วัน
3 วันเนาะก็เร็วอยู่นะคะ ก็นั่นแหละก็เป็น รถเข็นของ Babylo Origin Travel System เนาะตัวนี้ที่เราดูไว้แล้วก็สั่งมา
ใช่
เพิ่งได้วันนี้เราก็จะมาแกะดูว่าของข้างในเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวจะให้นนท์เป็นคนแกะ นะ
เพราะว่าไอ้ที่นี่มันจะเป็นเนาะมันต้องใช้
กล่องใหญ่มากนะ แล้วก็หนักมากด้วย
ใช่ เราเคยไปดูมาแล้วเนาะแล้วคราวนี้มันเราไม่ได้อัดวิดีโอไงช่วงตอนไปดูอ่ะ
ใช่ ตอนไปดูที่ร้านมันเนี่ยแหละกล่องใหญ่เอามาไม่ได้ก็เลยต้องมาสั่งออนไลน์ที่บ้าน
แล้วหลังจะ ไปทำรีวิวอัดแบบว่ามันเป็นไปที่ร้านไงคราวนี้มันช่วงปิดระบาดนะ
โควิด ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูว่าของในกล่องเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวนนท์ไปแกะนะ
โอเคหลังจาก เราสั่งมาแล้วเนาะไปดูที่
Smith Toy
สมมติแล้วก็ไป แต่เขามาส่งสั่งเว็บมาเนาะ
เราก็จะมาแกะดูว่าเป็นยังไงนะ
ข้างในเป็นไง
สั่งไปประมาณ 2-3 วันก็ได้แล้วเนาะ ถือว่าเร็วอยู่
แต่ถ้าเกิดอยู่ที่เมืองไทยอ่ะไม่ใช้ จริงว่า แต่ที่เนี้ยเมืองนอกอ่ะมัน คือ อันเนี้ยสำคัญไอเนี้ยอันเนี้ยเนาะ เราออกจากโรงพยาบาลเนี่ยที่ปอบอกเนาะ
ใช่
คือเขาไม่ให้เอาเด็กอุ้มกลับมาเงี้ย
ใช่
คือตอนนั้นพาไปหาหมอเนาะแล้วพอไปตรวจครรภ์เนาะ เด็กออกมาน่ะเขาจะต้องใช้ตัวเนี้ย
คาร์ซีท
เพื่อออกมาจากโรงพยาบาล
ให้เด็กนั่งคาร์ซีทใช่
ให้อุ้มไม่ให้อุ้มเลย
บ้านเราอุ้มออกมาได้เนาะ
นี่อะไรเอาล้ออุ้ยล้อดีนะดูดิ
ล้อใหญ่มาก
โหล้อใหญ่ว่ะ
ก็ดี แข็งแรงดี
ล้อใหญ่ดูดิมันห่อมาดีนะ ถ้าอยู่เมืองไทยนะไม่คิดจะใช้เลยนะเพราะมันไม่จำเป็นอ่ะ เราเลี้ยงแบบบ้านๆอ่ะใช่ไหม ใครจะมีเงินเอาไปลงตรงนั้นมากมาย ดู อ๋อ
ที่นี่
นะ ออกมาดีเกิน
เป็นสีน้ำตาล
ประกอบยากเหมือนกันนะ <laughs> นะ ที่ล็อกกับรถ ใส่ล้อก่อน
ตัวนี้คือคาร์ซีทใช่ไหม
นี่ ที่อุ้มเด็กออกจาก
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลแล้วก็มันเป็น
คาร์ซีทอันนี้มัน
นิรภัยในรถได้เลย
ใช่ที่นั่งไว้ในรถเนาะมันจะมี
ที่นั่งของเด็กอ่ะ
ตัวแท่นเชื่อมต่อในรถอีกทีหนึ่ง
นะแล้วก็มีล็อกดัมเบล เอ๊ะ ยังดีนะ
ก็โอเค
แต่อันนี้มันก็เอาเราล็อกรถก็ได้หรือว่าเอาไปพาไปเดินก็ได้นะ ใส่เขานอนในนี้
ได้สอง
ล็อกได้
เดี๋ยวประกอบให้ดูเนาะ คืออะไร
ล้อหลังมันมีเบรกด้วยเห็นไหม เบรก ตอนแรกปอจะเอาอีกอันนึงแต่ครั้งนี้เบรกมันไม่ดีเนาะ ปอก็เลยไม่เอา
ที่จริงจะเอาอีกสีหนึ่งด้วยเนาะแต่ว่ามันหมดสต็อกก็เลยก็ต้องเอาตัวนี้ ทุกอย่างที่นี่นะ
ดีมาก
สั่งมาต้องประกอบเองหมด
ที่เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้อุ้มที่ปอบอกใช่ไหมเขาไม่ให้อุ้มเด็กเลยว่าแต่ตัวเล็กเนี้ยเขาไม่ให้อุ้มแบบไปนอกบ้าน ก็ไม่เข้าใจ
ได้ต้องใส่ baby carrier ข้างหน้าน่ะแต่ตอนนั้นต้องให้เขาโตนิดๆก่อนเนาะไอ้ที่อุ้มเด็กอะสายอุ้มเด็ก อันนี้ได้ล้อแล้วเนาะสี่ล้อ
ล้อเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะคืออันเนี้ยมันก็จะอ่ะเดี๋ยวเราใส่นี้ก่อนเนาะอันนี้มันก็จะวางนี้ได้ใช่ไหม
วางปุ๊บ
วาง หันหน้าได้หรือหันหาออกก็ได้
จริงๆ
มันจะเป็นอย่างนี้มันก็จะใส่อย่างเงี้ยฮะ อันนี้
คลิกเข้าล็อก
อันนี้ก็จะเป็นนี้ อันนี้ยังไม่ได้เข้าล็อกนะที่เก็บดึงออก แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ปรับได้นะ
เวลาพาเด็กเดิน ก็สะดวกสบายดี
แล้วเดี๋ยวมันมีเท่าไหร่นะมันมี3ลูก
มันใส่ได้3แบบคือเมื่อกี้ที่เอาตัวคาร์ซีทใส่ไป
แล้วก็อันนี้ อันนี้มันจะเป็นเหมือนถุง ใส่แพมเพิร์สใส่นมใส่กระเป๋าเนาะ
วางได้
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แหละนะ ถุงลม
ที่คุม ส่วนอันนี้ก็คือคลิกเข้าเลย
อันนี้ต้องหันข้างหน้าหรือข้างหลังวะ
อันถูกแล้ว
ปึ๊บมันเข้าล็อก
เข้าล็อกเลย
อันนี้ก็ปรับได้ นะ นี่สำหรับเด็กนอนนี่
ที่คุมให้เขานอนไงเหมือน ที่กันแดดกันอะไร
มันก็จะมีคลิปนะเห็นปะ มันเป็นจะรีวิวตอนลูก ออกมาได้แหละแต่ครั้งนี้ เราก็ อันนี้ก็มีเปิดด้วยแอบดูได้ มาดูนี่ดินะ มันจะมีนี่ให้ใส่อยู่ นะ ช่องมันนี่ นะมันก็จะรูดได้เลย แล้วนี่เราก็ปักตรงนี้ แต่เนี้ย เรา ปรับ เห็นปะ นะแล้วนี้ก็ปรับนี้ปึ๊บ เราจะระดับไหนนะ แกะนี่กัน แกะเลยไหม
อือฮึ
อันเนี้ยก็คือถ้าต่างประเทศเนี่ย ลมมันแรงใช่ไหมอย่างประเทศเนี้ยพวกฝรั่งอารมณ์เขาจะเอาอันเนี้ย มาไว้แบบนี้ นึกออกไหม เดี๋ยวให้ดูแต่ที่ปอดูในวิดีโอที่เราดูนะที่เปิดให้ดูกันนะ มันเขาก็จะเอาอันเนี้ยมา
มันหันได้สองทางนะจะอันนี้ทางถอดออกเพื่อหันหน้าไปหาเราได้
อย่างนี้
ก็จะเปลี่ยนข้างอย่างนี้ แล้วก็
ต่างประเทศเขาจะอย่างนี้เวลา เดี๋ยวรอให้ลูกออกก่อนเนี่ยเขาจะเดินเงี้ย แล้วนี่ก็จะปรับได้เห็นไหมปรับระดับไหน อย่างเงี้ยแล้วก็จะเดิน นะ
อันนี้คือหันหน้าเข้าหาเราได้
คือ ที่เขามีเนี่ยเพราะว่าอะไรมันโต้ลมเนาะ นี่ พอลูกอ่อน ก็เนี่ยแล้วมันก็มีเบรก เห็นไหมกันลื่นเลยกันลื่นอย่างดีเลยนะ แบบนึงเนาะมันมีทั้งหมด3แบบ
ก็คือ
แบบนี้แบบนี้แบบหนึ่ง แล้วก็ อันนี้แบบ2เนาะที่ใส่ นี่ได้อะนี่ก่อน จะกี้ใส่ผิดแต่สมมติอันนี้ที่รีวิวเขาจะใส่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
แบบที่หนึ่งก็คืออันนี้คือแบบที่สองเนาะ คาซีท ตึ๊ก
ล็อก
ไหนดูสิ ก็จะพาไปเดินประมาณนี้
นี่แล้วก็ เพิ่ม อันนี้คือแบบง่ายแบบนั่งรถไปแล้วก็ เรามีรถอะเนาะ เอาไป
อันนี้คือจะใส่ในรถก็ได้ก็จะใส่ในพรามอย่างนี้ก็ได้
ดีนะตัวว่าเราทำดีนะเนี่ย
โอเคแล้วแบบอีกต่อไป
แบบต่อไปเดี๋ยว
อันนี้ถอดออกก่อน
เป็นแบบ นอนแบบ เมื่อกี้ตอบถูกแล้วล่ะเนี่ยอันนี้แบบนี้ มันเป็น3อย่างเนาะ
อันนี้ก็เวลาพาเขาไปเดินอะไรอย่างนี้ก็ใช้แบบนี้ได้นะแล้วก็จะมีฮูดดึงฮูดขึ้นมาได้ดึงฮูดขึ้นมาได้ แบบนี้มันก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็จะหันได้หันหน้ามาทางนี้แล้วก็หันหน้าไปทางคนพาเดินได้เนาะแล้วแบบที่3ก็จะ สำหรับเด็กที่เริ่มโตแล้วปรับนั่งได้
แบบนี้แล้วนะ
แบบเราก็จะปรับไปแบบที่3แบบนั่งได้
แบบนอน ไปแบบที่ 3มาแล้วก็เอานี้ลง
จึ๊บ
ก็หักอันนี้ปุ๊บ
อันนั้นคือปรับระดับขาได้
นะมันจะมี ตรงนี้ จะมีตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ว่าเราจะระดับไหนฮะ
อืม
เห็นไหม
เวลาโตแล้วก็จะนั่งได้
มันจะเป็นเด็กนั่ง
อันนี้คือที่วอร์มเท้าไง
รองเท้าที่
ให้อุ่น
กันลมเนาะ
อืม
บางทีเขาไม่ใส่ก็ได้เนาะบางคนก็ไม่ใส่นะ
อืม
แต่อันนี้คือถ้าแบบกลัวลูกหนาวเนาะก็จะมีล็อกเข้ามาดู มีล็อกตรงนี้เห็นปะมันซิปเสื้อกันหนาวแหละ นะ
แล้วก็ซิปเข้า
ให้ตรงให้ตรงหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ
อืม
แล้วเด็กก็จะนั่งอยู่ในนี้
อืม แล้วก็
แต่เนี้ยมันมีที่ล็อกเห็นไหม มันจะมีที่ล็อกที่ดึงของเขาเห็นไหม
อืม ปรับ
นี่ใส่ล็อกเพื่อว่าไม่ให้มันตรง
แล้วก็ไม่ให้มันยุบลงมาเนาะ
เนี่ย ใช่มันก็จะเป็นที่ปรับระดับเขานะเราก็ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นที่ดึงอย่างนี้ ที่ล็อกวางเข่า ดู เขาก็ทำมาออกแบบมามันก็สมกับราคาที่เขาออกแบบเนาะเห็นปะ ตรงนี้ แล้วเด็กก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ นะ นี่ก็ได้
อืม อันนี้คือแบบที่3เนาะ นั่งได้ นอนได้ ปรับได้ โอเค
3ปึ๊บ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือเป็นแบบนอนเนาะอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันน่ารักดีนะ นะ
อืม
มันน่ารักดี
แล้วก็จะมี ตรงนี้เราสามารถส่องดูเขาได้เวลาเขานอนอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแสบตาเราก็สามารถปิดลงได้
นี่ไม่ใช่สีดำนะมันเป็นสีเทา
เทาเข้ม
อมควันนะ
อืม เทาเข้ม
Okay.
ควัน
อันนี้ก็ปรับได้เนาะตรงขาข้างล่าง
สวยนะ เราจะปรับให้เขาเอียงอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ฮะ
แล้วก็
อย่างนี้ก็ได้
กลับด้านได้เนาะ เออ
มันเป็นเหมือนคุมทั้งคันนะ เอ๊ะเห็นไหม
อันนี้เป็นผ้ากันฝนใสๆ เออ ก็ดีนะ เผื่อเดินเดินไปฝนตกขึ้นมาเราก็สามารถ
ใช่
คุมได้ไม่ให้เขาเปียก
กันลมได้ ใช่ไหม
โอเค สวยนะ
สวย เป็นกันลมอ่ะเดี๋ยวนี้เรายังเซิร์ฟ ครับแล้วก็อยู่เสร็จแล้วเนาะ เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ก็ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ช่องอะไรนะ
NP Lifestyle
NP Lifestyle ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องได้แล้ว
เอาถอดสิคะ
ฝากกดไลค์
กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากช่องของเรา
ฝากช่องของเรา
NP Lifestyle ด้วยนะคะ
NP Lifestyle ด้วยนะครับ